ปลาร้ามีประโยชน์หรือคิดไปเอง เมื่อเราพูดถึงอาหารไทยที่มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ มีการหมักดองที่ยาวนานด้วย รสชาติที่เข้มข้นด้วย เราจะนึกถึงปลาร้า เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณยายถึงชอบกินปลาร้า แถมยังแข็งแรงถึงทุกวันนี้ด้วยคำตอบไม่ใช่เพียงแค่ความอร่อย แต่เป็นเพราะสารอาหารที่มีประโยชน์ในตัวปลาร้า จะมีอะไรบ้างนั้น Healthy Talk by Lee จะเล่าให้ฟัง หนึ่ง โปรตีนสูงตั้งใจหยิบเอาไว้เป็นข้อแรกเลย ปลาร้าร้อยกรัมมีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัม แถมยังเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย เพราะผ่านกระบวนการหมักมาแล้วทำให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ดีกว่าปลาสดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง แคลเซียมก็สูงด้วย ปลาร้าร้อยกรัมให้แคลเซียมสูงถึง แปดร้อย มิลลิกรัม ซึ่งมากกว่านมวัว สอง แก้วเสียอีก ที่สำคัญแคลเซียมจากปลาร้ายังดูดซึมได้ดีกว่าผักถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมีวิตามินดีจากไขมันปลาช่วยในการดูดซึมนั่นเอง สอง วิตามินดีสิบสอง ข้อนี้ดีสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ เพราะปลาร้าวิตามินดีสิบสอง สูง ปลาร้าร้อยกรัมมีวิตามินดีสิบสอง ถึง หนึ่งจุดแปด ไมโครกรัม ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน สี่ โปรไบโอติกเยอะ กระบวนการหมักปลาร้าทำให้เกิดจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มากมาย ช่วยระบบย่อยอาหารและภูมิคุ้มกัน ห้า แร่ธาตุเยอะนะ ปลาร้ามีแร่ธาตุสังกะสีที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูกและฟัน การกินปลาร้าเพียงร้อยกรัม เราจะได้แร่ธาตุเหล่านี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน ข้อหกนะคะ กรดไขมันโอเมก้าสาม ปลาร้าร้อยกรัมมีกรดไขมันโอเมก้าสามประมาณ หนึ่ง กรัม ซึ่งช่วยบำรุงสมองลดความเสี่ยงโรคหัวใจ แต่แต่แต่ก่อนที่จะรีบไปซื้อปลาร้ามาทาน แนะข้อควรระวังเราต้องรู้ หนึ่ง ระวังเรื่องความเค็ม เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าปลาร้ามีโซเดียมสูง ดังนั้นควรกินแต่พอดี โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาความดันเลือดสูง แนะนำให้ล้างปลาร้าก่อนปรุงก่อนกิน สอง เลือกปลาร้าคุณภาพดี ควรซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อความปลอดภัย และควรปรุงให้สุกเพิ่มความปลอดภัย ลีขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ ปัจจุบันมีการกำหนดมาตรฐานปลาร้าให้เป็นสินค้าคุณภาพได้รับมาตรฐาน สะอาดปลอดภัย แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าน้ำปลาร้ายังพอมีประโยชน์ไหม ถ้าอยากฟังต่อกดหนึ่งพร้อมเหตุผล กดสองบอกวิธีการกินปลาร้าให้แซ่บกว่าเดิม เพื่อแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆร่วมช่องได้ฟังไงคะ เพราะความสุขเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี ฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ บาย